คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจาก คลิปที่แล้วก็คือคลิปที่เราไปตามล่า ตามล่าฝุ่นละออง ตามล่าเจ้าตัวร้ายนะครับ ให้เป็น อี พี หนึ่ง แต่คลิปนี้เป็น อี พี สอง ต่อเนื่องมานะครับ ก็เป็นการวิจัยฝุ่นของเราเองนะครับ ฝุ่นในห้องนอนนะฮะ ก็คงไม่ไม่ย้อนไปเล่ารายละเอียดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ย้อนไปดูรายละเอียดเรื่องการค้นหาติดตามเรื่องฝุ่นละอองในห้องนอนมาจากไหนที่ อี พี หนึ่ง นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ นี่ฮะ เราจะพามาดูอันนี้เลยเนี่ยฝุ่นเยอะแล้วใช่ไหมครับ เราได้สั่งซื้อเจ้าตัวนี้มา นี่นะครับ สั่งซื้อเจ้าตัวนี้มา ตัวนี้ก็คือเครื่องกรองอากาศนะครับ เครื่องกรองอากาศ เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เราจะเปิดดูนะครับ ว่ามันจะช่วยจัดการฝุ่นละอองในห้องนอนเราได้แค่ไหน นะฮะ กดแล้วนะครับ ปั๊บ นี่ฮะ เห็นไหมครับว่า เห็นไหมฮะ เปิดขึ้นมาใหม่ปั๊บ เขาจะแจ้งว่า อ่า สภาพอากาศเราเนี่ยเป็นแถบสีแดง นะ ก็คือมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นสูงมาก ตอนนี้เขาจะวัดอุณหภูมิให้เราด้วย อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานี่นะ ไม่ต้อง ต้องรีไฟนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ร้อย ลดลงมาเรื่อยๆครับ ลดลงมาเรื่อยๆ นะ ความเร็วพัดลมก็เราจะ เออ มันขึ้นมาอยู่ที่ระดับสองเองนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราเปิดความเร็วพัดลมระดับสองไว้ คุณทุงเงินก็ เนี่ย ทำคลิปทีไรก็จะมาช่วยเรื่อยเลย ตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราไม่ได้สนใจแล้วนะครับว่าไอ้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันคืออะไรที่เราสนใจเราจะดู รายละเอียดหน้างาน ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราจะไปดูตรงนี้ อ่า นี่ครับ แรงลมดูด เพราะมันมีจะมีช่องดูด ช่องดูดอากาศเข้าสองช่องนะครับ มันจะดูดฝุ่นละอองเข้าไปที่ช่องด้านซ้ายกับด้านขวา อันนี้ช่องด้าน อ่า ด้านซ้ายของเรานะครับ นี่ฮะ ในสภาพในห้องตอนนี้ก็คือเรา เราเปิดผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะมีฝุ่นฟุ้งออกมา แล้วก็พัดลมเราไม่ได้เปิดนะครับ แอร์ไม่ได้เปิด เราเปิดประตูห้องทิ้งไว้เพื่อ ให้ เอ่อ เฟื่องฝุ่นละอองเนี่ยมัน มันไหลออกไปทางประตูเนี่ยส่วนหนึ่ง แล้วส่วนที่มันไม่ไหลออกมันฟุ้งอยู่ในห้องเนี่ยเราก็จะใช้เจ้าเครื่องกรองอากาศ เครื่องนี้ราคา หนึ่งพัน กว่าบาทเนี่ยมาเป็นเครื่องดูดใช่ไหมครับ ที่ระยะประมาณสี่นิ้วเนี่ยมันจะดูดเข้าเนี่ยลมมันจะดูดเข้า แต่พอเราห่างออกมา ห่างออกมาห่างออกมาเนี่ยเห็นไหมครับประมาณหกนิ้วเนี่ย นะฮะฝุ่นมันมันจะเริ่มสเปะสปะแล้ว นะฮะมันจะไม่แรงลมที่ดูดเข้าเครื่องกรองอากาศเริ่มจะไม่มีแรงแล้ว นะฮะวันนั้นก็เครื่องกรองอากาศราคาถูกประมาณพัน บวกลบเนี่ย มันจะมีแรงดูดอากาศได้ จากปากช่องทางดูดอากาศเนี่ยประมาณสักหกนิ้วนะฮะไม่น่าจะเกินนั้น ถ้าเราตั้งพัดลมเบากว่านี้ ระยะการดูดมันก็จะสั้นกว่านี้มันก็อยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับพอเข้ามาใกล้ถึงจะเห็นว่า เนี่ย ฝุ่นที่ผ่านมาระยะใกล้กับ ช่องลมดูดเนี่ยมันถึงจะถูกดูดเข้าไปทั้งสองช่องนะครับมาดูช่องนี้มั่ง กล้องมาดูช่องนี้มั่งนี่นะครับ นี่ฮะนี่ก็เหมือนกัน นะครับพอห่างออกมาหน่อยเนี่ย ฝุ่นมันก็จะลอยไปสเปะสปะตาม ตามเรื่องตามราวของมันนะฮะตามกระแสลมในห้อง ซึ่งมันลอดเข้ามาจากช่องใต้หน้าต่างซึ่งหน้าต่างนั้นเราปิดหมดแล้ว ต้องเข้ามาใกล้ๆที่ระยะประมาณสี่นิ้วเนี่ย นะครับมันถึงจะถูกดูดเข้าไป นะฮะ สังเกตเส้นเส้นที่วิ่งนะฮะ แนวหิ่งห้อยหรือหรือแนวสะท้อนแสงของฝุ่นละอองเนี่ย มันจะวิ่งวิ่งเข้าหาเครื่องกรองอากาศนะที่ระยะประมาณสี่นิ้ว นะฮะยิ่งห่างออกมา แรงลมดูดยิ่งน้อยลงฝุ่นก็จะไปสเปะสปะละไม่ไม่วิ่งเข้าหาเครื่องกรองอากาศนี่นะครับ ตรงนี้นะหน้างานตรงนี้ในสภาพการใช้งานจริงในห้องนอนเราซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นละอองจากเส้นใยผ้าที่มันเปื่อยผุป่นออกมาเนี่ย เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัวช่วยพวกนี้เราก็จะหายใจเข้าไปแล้วก็เป็นบ่อเกิดของโรคทางเดินหายใจนี่เราลองไปดูนะครับว่าเราเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเต็มเลย นะฝุ่นละอองเต็มเลย เห็นไหมครับตามแนวลำแสงหน้าห้องเห็นไหมครับ ฝุ่นละอองมันจะไหลออกมาตามตามกระแสอากาศอ่อนๆที่มัน เข้ามาตามอ๋อเราเปิดหน้าต่างด้านทิศใต้ไว้นะครับ เปิดหน้าต่างด้านทิศใต้ไว้แต่แต่ว่าเราก็ปิดมุ้งลวดอะเพราะฉะนั้น มันจะมีลมจากข้างนอกวิ่งเข้ามาทำให้ฝุ่นละอองเนี่ยจากในห้องเราเนี่ย ไหลออกมาทางประตูเนี่ยฮะ นี่ฮะ ไหลออกมาทางประตูแต่ว่า เหมือนไหลเป็นช่วงๆไหลเข้าไหลออกบ้างเนี่ยฮะ เป็นช่วงๆนี่คือลักษณะของ ฝุ่นละอองที่ออกจากประตูนะครับสำหรับภายในห้อง นี่ครับทุกๆจุดเนี่ยทุกๆจุดทุกๆลูกบาศก์นิ้วภายในห้องเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยฝุ่นละออง ซึ่งมันก็จะตกลงที่พื้นนะฮะเนี่ยมันจะตกลงเห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมครับว่า มันจะมันมันจะวิ่งตกลงที่พื้นเพราะฝุ่นละอองพวกนี้มันเป็น เป็นเศษเอ่อเศษผ้าที่มันมันมันหักผุป่นออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องนอนของเราเนี่ย ถ้าเป็นพวกเส้นใยที่มาจากใยธรรมชาติเนี่ย มันก็พอนานๆไปก็จะมีผลเรื่องทำให้เนี่ยเกิดเศษผุป่นพวกนี้นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่า เสื้อผ้าหรือเครื่องนอนที่ที่ใช้ไม่ควรนานเกินไปไม่ควรเก่าเกินไปนะครับ แต่ถ้าไปอยู่ตาม นอนตามที่โล่งๆชนบท ที่เปิดโล่งอย่างเงี้ยฮะลมมันถ่ายเทตลอดก็ไม่มีปัญหาแต่นี้พอเราอยู่ในห้องนอนซึ่ง ปิดเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ถ้าเปิดแอร์ก็ฝุ่นพวกนี้ก็จะเข้าไปเกาะอยู่ในแอร์แอร์จะเป็นตัวกรองส่วนหนึ่งแต่มันยังไม่พอครับ แล้วก็เจ้าเครื่อง นี่ฮะ เจ้าเครื่องกรองอากาศของเราเครื่องนี้ ดูแล้วมันก็เล็กไปแรงลมก็จะอ่อนไปเครื่องเดียวนะเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่เดี๋ยวเราจะต้องเปิดพัดลมช่วยเป่ามันออกไปทางประตูนะนี่ครับ
อากาศ
อ่าราคา ก็พอประมาณนะครับประมาณพันบวกนิดหน่อย นะฮะ ก็มาช่วยในการกรองอากาศก็ได้ส่วนหนึ่งแต่ แต่คงไม่ใช่ไม่ไม่สามารถที่จะทำให้มัน ทำให้ห้องในห้องเราเนี่ยอากาศบริสุทธิ์ไม่มีฝุ่นละอองเลยเป็นไปไม่ได้ เจ้าเครื่องนี้เราคิดว่ามันช่วยเราได้ประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราต้องหาวิธีอื่นช่วยด้วยอย่างเช่น การใช้พัดลมเป่าออกทางประตูนะครับ ที่เราที่เราใช้อยู่นะครับก็เราเปิดตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับเปิด พัดลมเป่าออกทางประตูด้วยแล้วก็ใช้เครื่องกรองอากาศเล็กนี่ช่วยด้วย ประมาณตีสองนะฮะ อากาศในห้องก็จะเริ่ม เริ่มเริ่มสะอาดขึ้น นะส่วนหนึ่งก็คือมันตกลงไปที่พื้นนะครับตกไปที่พื้น อีกส่วนหนึ่งก็คือ นะครับถูกดูดเข้าเครื่องกรองอากาศเนี่ยทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
ฟังไม่ชัด
นะ ตอนนี้จะมันไกลมันจะไม่ค่อยชัดใช่ไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะฮะก็พอมองเห็นนะครับพอมองเห็นนะครับพอมองเห็นเป็นหิ่งห้อยริ้วๆแวบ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 เนี่ยตลอดแนวลำแสงเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ตกที่พื้นอีกส่วนหนึ่งออกทางประตูซึ่งเราพัดลมช่วยแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ถูกดูดเข้าไปในเครื่องกรองอากาศนะฮะแต่ถ้าเรามีเครื่องกรองอากาศที่ใหญ่กว่านี้ มีแรงแรงลมดูดมีการสภาพการกรองที่ดีกว่านี้ นะครับพลังในการดูดดีกว่านี้ มันน่าจะทำให้ห้องเราสะอาดได้ยิ่งกว่านี้อีกนะครับเอาไว้ทดสอบกันต่อไปนะครับ สำหรับ คลิปนี้ อี พี สอง เรื่องของการ วิจัยฝุ่นละอองในห้องนอน ตามล่าเจ้าตัวร้ายของเราก็คงจะประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เนี่ยไอ้เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเราเอาไว้ที่หลังเลยเอาไอ้ฝุ่นละอองนี่ออกไปก่อนนะฮะถ้าฝุ่นละอองนี่ยังกรองได้ไม่หมดเนี่ยก็จะหวังจะหวังเลยว่าไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะเอาหมดโอเคครับ เอ่อ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับปลอดโรคปลอดภัยจากฝุ่นละอองในห้องนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ